ญาญ่า อุรัสยาแต่งตัวเบาๆออกงาน Louis Vuitton แต่หลังรู้ราคามีอึ้ง เป็นอีกหนึ่งซุปตาร์ดังจากเมืองไทยที่มักจะไปร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกอย่าง Louis Vuitton อยู่บ่อยครั้งสำหรับญาญ่า อุรัสยา สเปอร์บัน ซึ่งสาวยาญ่าได้บินลัดสู่เมืองซานดิเอโก ประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อร่วมชมแฟชั่นโชว์ของ Louis Vuitton ในฐานะ Friend of the House ล่าสุดในอินสตาแกรมของเธอได้โพสต์ภาพของตัวเอง และก็ดูเหมือนว่าภาพนี้เธอนั้นจะออกมาอวดความสวยให้เห็นกันเป็นเรื่องปกติ แต่ที่ไม่ปกติคงจะเป็นเรื่องลุคการแต่งตัว เพราะนอกจากจะสวยและเรียบหรูแล้วราคายังแพงไม่ใช่เล่นๆ เพราะลุคเบาๆของญาญ่านี้ก็ฟาดราคาไปกว่า 400,000 บาทเลยล่ะค่ะ